ขั้นตอนการออกแบบรูปทรงเกลียวหรือสปริง คลิกเมาส์ที่ New Design เพื่อสร้างชิ้นงานใหม่ วาดรูปวงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมจะเป็นขนาดของเส้นสปริง วาดเส้นตรงด้านบนของวงกลม ความยาวของเส้นตรงจะเท่ากับความยาวของสปริง ระยะห่างระหว่างวงกลมกับสปริงจะเป็นขนาดของขดสปริง คลิกเมาส์ปุ่มขวาบนเส้นตรงที่วาด เลือกคำสั่ง Toggle Construction คลิกเมนู Feature เลือก Sweep Profile เลือก Along Helix เติมค่า pitch นะหรือเป็นลักษณะของขนาดของขดสปริงนะครับ กดโอเค จะได้สปริงตามที่เราต้องการนะครับ